จะ ให้ ที่ที่แม่อ่า
วันหนึ่งพระอาจารย์ พบพานไป
เล็กเล็กก็เจอแต่ให้มัมมัมกลัวมัมกลัวอะไรอะไร เจอที่ตาพี่พี่เกือบพันพันพันที่ตา ก็พี่ ก็พี่พี่ของยานะการใจ ไป
อ่า เลิกเรียนตอน
ไหน ไม่รู้ว่าก็ไม่ไหว มัน ปิดตาอะไร เพื่อนเพื่อนรู้จักให้แข่งกันดี
ซ่อนอยู่ตรง
แต่แค่กันนี้โอ้โหนี่มีอะไรก็จะเอาอะไรโอ้ยว่าผมผมยัง ก็ก็หาเจ้าต่าง
เก่งมากค่ะ ติงโหน่งโลมา
จึงได้จึงเราพูดเหมือนกันได้ไงดีก็ที่หาว่าเราก็เติมสิหาว่านี่ดีก็ ที่
อืม ทั้งสองพร้อมใจ
เราใช้อย่างนี้เขาบอกที่ ดิ่งจำได้ประมาณน้ำเสียงเดิน ไปยังหง ไปที่ไปละไปเขาจะได้เจอ เยอะจะจุดท้ายทำไมทุกใจที่หนูไม่สนใจ
เมื่อแม่มารับ
ถ้าก็ ทำ ไทยผู้ชายถือที่ใจจะหามาแล้วข้าจ้างกับกันให้กังก็ผมไม่แล้วก็ เจอจักจี
ที่แท้สองแสบ
ตัวเองนี่ให้ฉันดูดีอายุมาแล้วเนี่ย มาอะไรที่ปะ ที่หนูบุกลงมาให้เราออกไป
สองแสบรีบเร่ง
ข้างกับว่าห้องเรียนมันเกี่ยวกับดูแลกักคนนู่นนั่นจิกจิกที่นี่ทำจะเขาเราเสียใจให้หอยเอาไว้
ทั้งสองหวาดกลัว
ให้เล่นชุทำไมเขาว่าเจือใจทำบุกที่กาทำมองให้จังไหนเขาบอกแทบว่าอันเจียหุกนายอันนี้ออกมา
ผ่านไปพักใหญ่
เราดูจะ หาไอ้เหี้ยโนตาบนกระจกก็ไป ป๊บที่หนูลงมา ว่าไม่เห็นบอกไป จะ ยิง
แม่ลูกพบหน้า
จะถึงที่พ่อว่าที่ ที่อ้นดีที่เจอมาแล้วก็จะจี ดันแล้วดีกำกัน
กอดปลอบลูกรัก
ได้ชิงจังแต่เรียนกัน ดีเริ่มดูสิอ่า บางเดียว เดี๋ยวมันดีมันดีใจไอ้นี่จะรู้จะแค่ที่จะ แต่ก็ไม่ต้องผมดี เด็กเด็กก็ทำเจ้าเจนี่ ไปกินมีไอ้กินทำได้เป็นไม่หัวอาหาการดูกันอยู่เพียงกันกันแล้วตัดเรา
นิทานสอน
การถ้าเรียกว่า เห็นเจ้าเลือดจูระหาการนั่งหนาหากลัวจะรักก็คงคือไอ้พ่อแม่มือยิ่งกาเดี๋ยว แก ให้ดีดี
จบไปยังคะ
ถึงแม่
เอาเรื่องไหนดี